เหตุเกิดหมาดหมาดเมื่อคืนครับ เหตุเกิดหมาดหมาดเมื่อคืนครับพ่อแม่พี่น้องเละตุ้มเป๊ะครับเละตุ้มเป๊ะ ดูรอยยางก่อนครับนี่ครับ นี่ครับดูรอยยางก่อนครับพี่น้องนี่มอเตอร์ไซค์แหกโค้งครับที่ทางเส้นประทัดบุไปบ้านพนมแหกโค้งหมาดหมาดเมื่อคืนครับ กระผมนายสุธนบุญรอด ผู้สมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประทัดบุ ไม่มีนโยบายสร้างฝันแต่จะลงพื้นที่จริงนั้นๆนำมาแก้ไขครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ มีอุบัติเหตุสดๆหมาดๆ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลประทัดบุ ที่เคารพทุกท่าน กระผมนายสุธนบุญรอด ผู้สมัครนายกอบต.ตำบลประทัดบุเรานะครับเบอร์3วันนี้ผมได้ลงพื้นที่จริงมาครับพ่อแม่พี่น้อง ลงพื้นที่จริงมาสำรวจ ถนนหนทางของเราครับ ซึ่ง ผมเห็นว่า ถนนบางเส้นทาง และก็หลายเส้นทางใน ตำบลเรา มีจุดเสี่ยง เรียกว่ามีจุดเสี่ยง จุดเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุ ว่าถนนลาดยางไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางหรือถนนคอนกรีตหลายเส้นทางนี่ไม่มีแผงกั้น ถ้าเป็นภาษาศัพท์ ทางช่างเขาเรียกว่าการ์ดเวล แผงกั้น ตรงที่เป็นจุดโค้ง หรือตรงที่เป็นจุดอับ จุดโค้งจุดอับ เวลาคนนอกพื้นที่มาใช้ถนนเส้นทางบ้านเรา ประสบการณ์ที่ผมเคยเห็นมานะตำบลประทัดบุเรานี่เกิดอุบัติเหตุหลายมากส่วนมากจะเป็นคนนอกพื้นที่ ที่อาศัยว่าฉันผ่านตำบลประทัดบุ ฉันใช้เส้นทางนี้ลัดไปนู่นไปนี่เขาไม่ชำนาญเส้นทาง สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุเพราะอะไรพี่น้อง เพราะว่า ถนนบางเส้นนี่ ไม่มีการ์ดเวลหรือไม่มีแผงกั้นตรงที่ส่วนโค้ง มีหลายจุดเยอะแยะมากมายเลย ส่วนผมเองผมจะเอามาแก้ไขครับพ่อแม่พี่น้อง บางคนเห็นว่ามันไม่สำคัญอะไรมันสำคัญมากครับ มันสำคัญทั้งชีวิตคนทั้งทรัพย์สิน และก็ทั้งความน่าเชื่อถือของตำบลเรา ชีวิตหนึ่งชีวิต ตีราคาไม่ได้นะพ่อแม่พี่น้องชีวิตหนึ่งชีวิตตีราคาไม่ได้เป็นเงินไม่ได้ ชีวิตคนหนึ่งคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนร่ำคนรวยคนยากคนจนอะไรก็แล้วแต่ตีมูลค่าเป็นราคาไม่ได้ มัน หลากหลาย เรียกว่าอะไรนะหลากหลาย พูดไม่ถูกพ่อแม่พี่น้องตีราคาไม่ได้ละกันก็ ทรัพย์สิน ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วมี เกิดความสูญเสียทาง ทรัพย์สินไม่ว่าจะรถพัง หน่วยงานของรัฐต้องเข้ามาดูแลต้อง1669เข้าโรงพยาบาลเสร็จ ต้องไปรักษามันต้อง คิดว่าทำให้กระบวนการตรงนี้มัน เกิดมีกระบวนการตรงนี้แล้วก็เสียทรัพย์เสียสินเสียเวลาหลายหลายอย่าง หมดความน่าเชื่อถือยังไง เวลา คนต่างถิ่น มาขับรถไม่ชำนาญเส้นทางแล้วก็บ้านถนนเราไม่ได้ ทำกาดไม่ได้ ใส่สิ่งป้องกันที่ดีหรือป้ายแจ้งเตือนหรืออะไรหลายๆอย่างนะพี่น้องก็ทำให้หมดความเชื่อถือบางทีเขาก็ไปพูด อู้ตำบลถนนตำบลประทัดบุ ไม่มีกาดเบลไม่มี ที่กั้นไม่มีนู่นนั่นนี่ไม่มีอะไรเลยป้ายเตือนว่ามีโค้งป้ายเตือนว่ามีลูกระนาดอะไรหลุมบ่ออะไรไม่มี มันทำให้ตำบลเรา เสื่อมเสียไปด้วยแล้วก็ มีชื่อเสียงไปในด้านที่ลบด้านลบนั่นเองพี่น้อง ผมนายสุธนบุญรอด ผู้สมัครนายกอบต.ตำบลประทัดบุเบอร์3นะ พ่อแม่พี่น้องผมจบ safety มาพี่น้องจบชีวอนามัยและความปลอดภัยมา ซึ่งผมมองว่าตรงนี้มันเป็นจุดสำคัญมากอันนี้ผมมายกตัวอย่างนะพี่น้องผมมายกตัวอย่าง ที่จริงในตำบลเราถ้า เกิดการสำรวจนี่เยอะมากครับเยอะมาก อีกอย่างหนึ่ง ผมไม่อยากให้เกิดการสูญเสีย ไม่อยากให้มีการตายไม่อยากให้มีการบาดเจ็บทุพพลภาพแขนหัก หลายๆอย่างที่คนเกิดอุบัติเหตุในตำบลเราแล้วถ้าเป็น ญาติเราล่ะพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเราอ่ะ เรารู้สึกเสียใจไหม ส่วนตัวผมเองนะถ้าผมมีโอกาสได้เข้าไป อยู่ใน ผู้บริหารนายก องค์การบริหารส่วนตำบลประทัดบุ ผมก็ จะนำเรื่องตรงนี้จะเข้าที่ประชุม พี่น้อง นำเรื่องตรงนี้เข้าที่ประชุม แล้วก็จะเสนอในที่ประชุมเพราะว่าผมเห็นแล้วมันจุดเสี่ยงมันเยอะมาก อ่ะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูพ่อแม่พี่น้อง เหตุเกิดหมาดหมาดเมื่อคืนครับเหตุเกิดหมาดหมาดเมื่อคืนครับพ่อแม่พี่น้องเละตุ้มเป๊ะครับเละตุ้มเป๊ะมอเตอร์ไซค์แหกโค้งครับที่ทาง เส้นประทัดบุไปบ้านพนมแหกโค้งหมาดหมาดเมื่อคืนครับประมาณสักประมาณ4 ทุ่มครับพ่อแม่พี่น้องมาดูกันครับมันเป็นจุดเสี่ยงครับที่เราต้องแก้ไขครับพี่น้องแต่ผมนายสุธนบุญรอด ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบอร์3จะขอนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมและก็จะนำมาแก้ไขนี่ครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้เป็นถนนลาดยาง ด้านนู้นจะเป็นบ้านประทัดบุ วิ่งมาด้านหลังผมจะเป็นบ้านพนม เส้นลาดยางนี้รู้สึกว่า มีการปรับปรุงแก้ไข ซ่อมแซมไปน่าจะไม่เกิน3 ปีหลังนี่แหละครับพี่น้อง มาดูกันพี่น้อง แต่นี้มันมีจุดเสี่ยง ก็คือ ไม่มีกาดกั้น ไม่มีกาดเวลกั้นพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ไม่มีป้ายเตือนว่าตรงนั้นเป็นถนนโค้งตรงนี้โค้งทำให้ผู้สัญจร ผู้สัญจรที่จากนอกพื้นที่ บางทีคนเขาไม่รู้นะพี่น้อง ขับรถมานี่ มัน ทำให้เกิดอุบัติเหตุ เมื่อคืนหมาดๆครับพี่น้อง เมื่อคืนหมาดๆครับประมาณ4 ทุ่มมาพี่น้องตัวนี้เป็นโค้งครับ ที่จริง ตาม หลักๆแล้วเราต้องน่าจะมี กาดเวลหรือแผงกั้น อันนี้ครับแผงกั้นตรงโค้ง เพื่อที่จะให้คนสัญจรในกลางคืนหรือกลางวันได้เห็นชัดเจน แล้วก็เกิดการชะลอความเร็ว นี่พี่น้องมาดูครับตรงนี้เป็นโค้งนี่ครับที่วิ่งไปเขาสวายมาดูเขาสวายครับพี่น้องนี่ เขาสวายอยู่ด้านนี้นี่ครับเขาสวายอยู่ด้านนี้ นี่ครับ เหตุเกิดเมื่อคืนหมาดๆพี่น้องเอ้ย4 ทุ่ม นี่ครับ โอ้โห เละตุ้มเป๊ะครับตรงนี้ครับเละตุ้มเป๊ะครับนี่ครับ วันนี้ก็ผมว่านายสุธน บุญรอด มาลง พื้นที่จริงนะพี่น้องนี่ครับดูรอยยางก่อนครับพี่น้อง ดูรอยยางก่อนครับนี่ครับ นี่ครับดูรอยยางก่อนครับพี่น้องนี่ รอยยางครับดูครับ ดูรอยนะครับนี่รอยเบรกครับโอ้โหพี่น้องเอ้ยความเร็วนี่ผมว่า เข้าโค้งนี่ไม่ต่ำกว่า 50-60 กิโลเมตร นี่ครับพี่น้องเละตุ้มเป๊ะมาดูครับนี่เละตุ้มเป๊ะ นี่พี่น้อง นี่ครับเละตุ้มเป๊ะครับดูครับ นี่ ข้าวเขาเละตุ้มเป๊ะเลย มอเตอร์ไซค์แหกโค้งครับพี่น้องครับนี่ มอเตอร์ไซค์แหกโค้งเมื่อคืนครับประมาณ4 ทุ่ม นี่ครับนี่ครับ มาตั้งแต่นี่เลยพี่น้อง ดูรอยเบรก เบรกไม่พอล้มด้วยนะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับรอยตั้งแต่นี่ครับพี่น้องไปนี่ นี่นี่พี่น้อง โอ้อันตรายมากเลยครับ นี่ครับนู่นครับโครมนู่นเละ ข้าวเขาเละหมดเลยพี่น้องเอ้ย ผมว่านายสุธน บุญรอดผู้สมัครนายกอบตเบอร์3ตำบลประทัดบุ คือผม เล็งความสำคัญว่ามันสำคัญมากๆสำหรับ การใช้รถใช้ถนนการจราจร นี่ครับโอ้ดูพี่น้อง เละตุ้มเป๊ะหมดเลยข้าวเขานะครับเละตุ้มเป๊ะหมดเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ครับ ดีนะพี่น้องคนที่ประสบอุบัติเหตุ ไม่ ถึงขั้นเสียชีวิตนี่ครับพี่น้องดูโค้ง โค้งนี้ถ้าเราวิ่งจากบ้านพนมนี่เขาสวายพี่น้องนี่เขาสวาย นี่ครับเขาสวายถ้าเราวิ่งจากบ้านพนมมาออกมาปุ๊บไปบ้านประทัดบุมันก็จะมีโค้ง เดี๋ยวผมจะถอยหลังให้เพื่อนพี่น้องดู ที่จริงตรงมุมโค้งมุมอับอย่างนี้เราควรมี กาดเวลพี่น้องมีกาดเวลหรือแผงกั้น ถ้าคนมากลางคืน กาดเวลส่วนมากเขาจะ มีสีสะท้อนแสงคนที่เห็นระยะไกลก็จะเห็นสีสะท้อนแสงอย่างน้อยเขาก็ต้องมีการชะลอรถ มีการชะลอรถนั่นเองพี่น้องนี่ครับ ส่วนทีนี้ ในเมื่อถนนของไม่มีกาดเวลพี่น้องไม่มีกาดเวลไม่มีแผงกั้น ถ้าเป็นตาสีตาสาเรามาจากจังหวัดอื่นเราก็ไม่รู้นึกว่าเป็นทางตรง นะถ้าวันใดวันหนึ่งฝนตกด้วยพี่น้องลินลินมองทางไม่เห็นนู่น ถ้าเป็นรถยนต์ก็ตกไปนู่นเลยพี่น้องนี่ครับ นี่กันนี่ก็เป็น บรรยากาศรวมๆเนาะ นี่ครับบรรยากาศรวมๆพี่น้อง นี่ ซึ่ง ถามว่ามันสำคัญไหมมันสำคัญมากครับพี่น้อง ผมเองนายสุธน บุญรอดผู้สมัคร ลงเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วน ตำบลประทัดบุ จะขอเอาเรื่องตรงนี้ไปแก้ไข ก็ถ้ามีโอกาสได้ไป ทำหน้าที่ตรงนี้เดี๋ยวก็จะนำเรื่องตรงนี้ไป ประชุม อยู่ใน วาระที่ประชุมใน ทีมของอบต. ประทัดบุเพื่อที่จะนำมาแก้ไขพี่น้องนี่ครับ และมีอีกจุดหนึ่ง ตั้งแต่ผมเกิดมาพี่น้อง รถปิกอัพ ตกหลายคันมาก ผมนับได้สำหรับผมอะไม่ต่ำกว่า8 คัน ตั้งแต่ผมเป็นเด็กมานะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าจุดนี้ คือที่ไหน มันเป็นจุดอับอีกจุดหนึ่งแล้วก็เสี่ยงมาก ยิ่งทุกวันนี้ถ้าตกไปแล้วมีโอกาสตายสูงครับพี่น้องไปดูกันครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อันตรายมากๆครับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่ผมเกิดมาผมนับได้เลย ไม่ต่ำกว่า8คันครับ ที่ประสบอุบัติเหตุตรงนี้ เดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องดูนะว่า มันเสี่ยงขนาดไหนครับตรงนี้ครับ นี่ครับ เป็นปากทางเข้าหมู่บ้านประทัดบุนี่เองครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ถนนหักศอก นี่ครับหักศอก นี่พี่น้องดูถนนหักศอก เดี๋ยวผมขออนุญาตเลี้ยวหักศอก แต่ด้านหน้านี่ครับ เป็นหนองน้ำครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจอดรถก่อนครับ นี่ครับถนนหักศอกเดี๋ยวขออนุญาตจอดรถก่อน เดี๋ยวผมจะไปคุย ว่าตรงนี้มัน เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนไม่รู้มา กี่ครั้งแล้ว นี่ครับ ถ้าเราไปจากประทัดบุมานี่ครับประทัดบุไปพนม ก็จะเป็นโค้งหักศอก หักศอกเลยพี่น้อง90องศา นี่ครับ90องศา แต่จุดเสี่ยงที่สำคัญก็คือคนที่ขับรถมาจากบ้านพนม มาประทัดบุ นี่ครับบ้านพนมมาประทัดบุ นี่ครับ เดี๋ยว มาดูกันพี่น้อง หักศอก90องศาเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็คือ เส้นมาจากบ้านพนมนี่ครับมาตีโค้งขึ้นเนินหักศอก90องศา แต่สิ่งที่สำคัญก็คือตรงนี้พี่น้อง ไม่มีกาดเวลแผงกั้นหรือไม่มีแผงกั้นนี่ครับบ้านประทัดบุ ซึ่งอุบัติเหตุ คนหลุดโค้งไปตกอยู่ที่หนองน้ำ นี่พี่น้องหลายคันมาก ผมนับได้นี่ น่าจะเกิน8คันครับตั้งแต่ ผมเป็นเด็กมานี่ครับพี่น้องตั้งแต่โตมานี่ครับที่นี่ นี่ครับ หลุดโค้งสมัยก่อนยังไม่มีการขุดลอกอันนี้ก็เพิ่งขุดลอกไปน่าจะ2 ปี หลังนี่ครับ หลุดโค้งมาตกไปเลยครับตกน้ำตึ๊บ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 โอ้โหพี่น้องเห็นแล้ว มันเกิดการสูญเสียแล้วมันหนึ่ง เสีย ทั้งทรัพย์สิน บาดเจ็บสาหัส มีพี่คนหนึ่งเมามา คนบ้านประทัดบุก็โค้งตรงนี้เหมือนกันพี่น้องตก นั่นก็ แขนขาหักอีก โอ้นี่พี่น้องก็ผมเองนายสุธนบุญรอดเนาะอยาก ให้พ่อแม่พี่น้องให้โอกาสถ้าผมเข้าไปอยู่ใน ดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วน ตำบลประทัดบุ ก็จะเดินสำรวจจุดเสี่ยง ของถนนบ้านเรานี่ครับพี่น้อง9หมู่บ้านตรงไหนที่สมควรที่จะต้องมาติดการ์ดเวลติดแผนกั้น เพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุ นี่ครับเราก็ไม่อยากเสียชื่อเสียงเนาะ เผื่อบางที บ้านอื่น จังหวัดอื่นเขามาใช้เส้นทงเส้นทาง มาพลาดพลั้ง เกิดอุบัติเหตุเขาก็จะพูดในทางที่ลบของตำบลเราได้ นี่ครับ นี่อันนี้ก็ทางมาจากบ้านพนมพี่น้อง พอขึ้นมาตรงนี้ครับ ขึ้นมานี่พี่น้องด้านขวาเลี้ยวหักศอกด้านขวาเลี้ยวหักศอกด้านหน้านี่ครับเลยลงไปก็เป็นหนองน้ำเลยพี่น้องตก ตอนนี้ขุดลอกใหม่ยิ่งอันตรายพี่น้องลึกมากน้ำตอนนี้ไม่ต่ำกว่า4 เมตร4 เมตร ซึ่งถ้าโอ้โห ลงไปแล้วนี่ โอกาสรอดยากพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องโค้ง90นี่ครับโค้ง90 องศาเลยพี่น้อง นี่สำหรับนี้คนที่เขารู้เส้นทางแล้วแต่ถ้าคนที่เขาไม่รู้อะคนที่มาจากจังหวัดอื่นมาจากพื้นที่อื่นมานี่พี่น้องอันตรายมากๆนี่ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องพิจารณา นายสุธนบุญรอดผู้สมัครนายกอบต.เบอร์3เนาะ ของตำบลประทัดบุเรา ก็ ถ้าพ่อแม่พี่น้องพิจารณาให้โอกาส กระผมเองก็จะเข้าไป ทำหน้าที่ ตรงนี้แล้วก็จะยื่น เสนอ ข้อบกพร่องตรงนี้ ต่อที่ประชุมเพื่อที่จะเราจะนำมาแก้ไขเพื่อให้ตำบลประทัดบุเราเจริญไปในวันข้างหน้า เนาะพี่น้อง ส่วนรายละเอียด ยังไงเดี๋ยวค่อย มีโอกาสเดี๋ยวผมก็จะคุยกันใน ที่ประชุมถ้าได้เข้าไปเป็น นายกอบต.ของท่าน นี่ครับ ก็ นี่ครับผมก็จะ เนี่ยเดี๋ยวดูคันนี้พี่น้อง อ่ะไหนๆก็ถ่ายแล้วนี่ก็คือ อันนี้คันนี้ถ้าเป็น บางคนเขาไม่ชำนาญเส้นทางนี่โอ้โหพี่น้อง มีสิทธิ์หลุดโค้งครับนี่ครับ เนี่ย คันนี้เขา น่าจะมาประจำแล้วนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ถนนเส้นนี้ที่ผมนำมายกตัวอย่างก็เป็นจุดเสี่ยงหนึ่ง ที่เราต้องนำมาแก้ไข ยิ่งแก้ไขได้เร็วที่สุดเราก็ลดความสูญเสียได้เร็วที่สุด เนาะพี่น้อง การเกิดอุบัติเหตุในแต่ละครั้ง มันสูญเสียมากมาย ทรัพย์สินเงินทอง ความน่าเชื่อถือ งบประมาณ นี่ครับ ซึ่งกับผมเองนายสุธน บุญรอด ผู้สมัคร เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นตำบลประทัดบุ นเบอร์3ก็อยากนำตรงนี้ปัญหาตรงนี้นำมาแก้ไขเพื่อพ่อแม่พี่น้องเพื่อชื่อเสียงของพ่อแม่พี่น้อง เพื่อลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องไม่ได้ให้เกิดอุบัติเหตุไม่ให้เกิดความสูญเสีย นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จุดนี้ผมแค่ยกตัวอย่างซึ่งทั้งตำบลเราอ่ะ9หมู่บ้านมันมีจุดเสี่ยงมากมาย จุดเสี่ยงมากมาย ครับผมนายสุธน บุญรอด มีโอกาสได้เข้าไปอยู่เป็นนายกอบต.ของประทัดบุ ผมจะนำเรื่องนี้เสนอที่ประชุมแล้วก็นำมาแก้ไข แล้วเราก็จะลงพื้นที่สำรวจทั้งตำบลเราว่าตรงไหนมันมีจุดเสี่ยงมั่งตรงไหนมันเคยเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนมาก ส่วนที่ผมยกตัวอย่างตรงนี้มาตั้งแต่ผมเป็นเด็กผมนับเลยไม่ต่ำกว่า8คัน แล้วที่อื่นอีกมากมายที่ผมไม่รู้ ที่อื่นอีกมากมายที่ หมู่บ้านอื่นจุดเสี่ยงจุดอับที่หมู่บ้านอื่น เยอะแยะมากมายพี่น้อง นี่มันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆมันเป็นปัญหา ใหญ่มาก ชีวิตคนไม่สามารถตีเป็นมูลค่าได้ ก็คือชีวิตคนนี่มูลค่ามหาศาลครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับมาดูคันหลัง ถ้าสำหรับคนที่เขาชำนาญพื้นที่แล้วนี่ครับ แต่ถ้าคนอื่นที่มาจากจังหวัดอื่น มาจากอำเภออื่น เขาไม่รู้เส้นทาง ป้ายกั้นก็ไม่มี ป้ายบอกก็ไม่มีป้ายแจ้งเตือนก็ไม่มี หลุดโค้งเอ่ยตกน้ำเอ่ยพี่น้องอันตรายมาก เสียชีวิต เสียทรัพย์เสียสินเสียเวลาเสียงบประมาณ คำว่าเสียงบประมาณนี่ เราเจ็บป่วยหนึ่งครั้งอ่ะเราทำการรักษา ที่โรงพยาบาล ภาครัฐ นำเราไปรักษา คำว่าเสีย งบประมาณไหมเสียมากครับบางทีเราไม่รู้ ไอ้ที่เรายังใช้30 บาทรักษาทุกโรคกัน คำว่า30 บาทเนี่ย เราเจ็บไข้ได้ป่วยนี่หนึ่งครั้งไปเสีย30 บาทแล้วก็หายเราก็คิดว่ารักษาแค่30 บาทถูกๆที่จริงแล้วมันไม่ใช่พี่น้องมันหมดเยอะกว่านั้น แต่ว่า30 บาทนี่คือสวัสดิการของรัฐ สวัสดิการของรัฐ เขาลดเลทลงมาลดช่วยเหลือเราให้เราใช้แค่ให้เราจ่ายแค่30 บาท แต่รัฐไปรับผิดชอบในส่วนต่างอีกมากมายถ้าคนรู้ถ้าคนเข้าใจ ก็ ผมเองเนาะ ลงพื้นที่จริงมาก็ อยากให้พ่อแม่พี่น้องที่มาดูคลิป นายสุธนบุญรอดผู้สมัครนายกอบต.เบอร์3ของตำบลประทัดบุ ก็ฝากพิจารณาด้วย ว่าสิ่งที่ผมพูดไปในตอนนี้ว่ามันมีประโยชน์ไหมสำหรับหมู่บ้านเรา ก็ยังไงก็วันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 เข้าคูหากาเบอร์3นายสุธนบุญรอด เป็นนายกอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลประทัดบุของท่าน ผู้สมัครนายกคนจน ขวัญใจปวงชนชาวประทัดบุ อยากเปลี่ยนแปลงให้ไปร้านค้าอยากเปลี่ยนการพัฒนาตำบลประทัดบุเราให้กาเบอร์3เบอร์3สวัสดีครับ